โอ้ย
พี่มาครับพี่มาทำเรื่องอีกแล้วฮะ พี่มาเพชรเบอร์ฮะอยู่ดีก็บล็อกไลท์เรานะ มีตัวอีดิทด้วยฮะสองคนนะ โอ้โห เฮ้ยแล้วลูกนี้โอ้โหชนเสา ประวัติทีเดียวยังได้อยู่ แล้วยังไง อัดระวังกันด้วย ของดีมากออกมา ไม่เอาอย่างนี้ไม่
โอ้
โอ้โหสวยๆฮะลูกนี้โอ้โหยิงไกล โดนแล้ว
นะฮะหนึ่งท่าน
1-0นะ
ขึ้นนำแล้วนะฮะเวีย
เป็นนำของเฮ้ยยิงลูกนี้ติดเฮ้ยโอ้โหเกือบฮะเป็นคอร์เนอร์คิกของ
ยิงเลยโอ้ย ได้เสียวฮะ
86ครับ SG 86ครับสีเหลืองครับของไว้ก่อนไปก่อนยังไงกรรมการไม่ว่าอะไรเล่นต่อไป โจ๊ก มาอุ้ยหายาวๆ สวนกลับของ VR ยกมาเอ้ย อุ้ย แล้วทิ้งมาเก็บไว้ได้โอ้โห speed บอลกับเพื่อนกับ speed บอลมันต่างกันนะ first touch เลย first touch ยากมันเอาเลยพอดยังไงเอ้ยหลุดเลยเฮ้ยแล้ว assist ของน้องพอดเฮ้ย เกือบได้สถิติได้นะแต่ว่า น้องบอกว่าเซนไม่ใช่ฮะลูกเมื่อกี้ลัน เอ้าแล้วเข้ามาเลยโอ้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน